สวัสดีครับ ผม Chawalit กระบี่มือหนึ่งรถยนต์มือสองครับ วันนี้เป็นอีกหนึ่งคลิปดีๆนะที่เรานำเสนอรถกระบะ 4 ประตูหล่อๆสวยๆเลยเพื่อนๆครับนะฮะ มาพร้อมกับ ยี่ห้อ MAZDA BT-50 PRO นะครับเพื่อนๆครับ ตัวยกสูง เกียร์ธรรมดาขับเคลื่อน 2 ล้อ เกียร์ธรรมดาขับเคลื่อน 2 ล้อ ตัวยกสูงเครื่องยนต์ดีเซล 2,500 ซีซี หน้าตัวใหม่แล้วนะฮะหน้า Minor Change แล้วนะครับปรับโฉมเรียบร้อยแล้ว รถคันนี้ปี 19 นะครับ เลขไมล์130,000 กิโลได้สีดำได้รถมือเดียว ป้ายแดงออกห้าง เพื่อนๆครับ สวยสุดดูดีมีเสน่ห์ป้ายแดงประมาณเกือบ 700,000 700,000 วันนี้นะฮะ 395,000 บาท 395,000 บาทเท่านั้นเองนะครับเพื่อนๆครับผ่อนเดือนละ 6,500 บาทตลอดอายุสัญญานะฮะผ่อนเดือนละ 6,500 บาท ตลอดอายุสัญญาเลยนะเพื่อนๆครับเอาไปดูรอบตัวกัน หล่อๆเลยนะครับกับเจ้า Mazda สีดำนะฮะหลังคาไฟเบอร์ครบนะครับ อุปกรณ์ครบรถสวยมากมือเดียวป้ายแดงเลยนะครับเพื่อนๆครับมีแคลรี่บอยให้ด้วยนะครับ สวยหล่อดูดีมีเสน่ห์นะฮะ ผ่อนก็ถูกหล่อก็หล่อเท่ก็เท่ บึกก็บึกนะครับเพื่อนๆครับกับเจ้า Mazda BT 50 คันนี้เลขไมล์ก็130,000 กิโลขับโคตรดีเลยเพื่อนๆนะเป็นตัวยกสูงเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆครับนะฮะแล้วเดี๋ยวเราไปดูภายในกันห้องเครื่องกันว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับน็อตไม่เคยขยับเลยนะครับเพื่อนๆครับ สวยมากๆเลยนะฮะ ซอกในสวยนะครับ แก้มซ้ายนะฮะ สามตัวสวยกิ๊บน็อตไม่เคยขยับปีก คานหน้าด้านซ้ายสวยสีเดิมหมด นะครับ ผ่านไปที่คานหน้าตรงกลางนะฮะมีพลาสติกปิดอยู่สวย ปีกคานหน้าด้านขวาสวยมากนะครับ แก้มขวาน็อตไม่เคยถอดไม่เคยขยับนะครับเพื่อนๆครับ เดิมหมด น็อตยึดฝาโปรงฝั่งขวาสวยหมด เดิมหมด ซอกในสวยจริงนะฮะไม่เคยถอดนะครับ เครื่องยนต์แห้งๆ นิ่มๆ เสียงเพราะๆนะครับ สภาพดีๆ กับเครื่องยนต์ Mazda ดีเซลนะครับ 2,500 ซีซีนะครับเพื่อนๆครับ มาฟังเสียงเครื่องกันแบบชัดๆกันนะฮะ เสียงนิ่ม แน่น เสนาะหูแล้วกันครับ130,000 กิโลแท้ๆเลยครับเพื่อนๆครับ นะรถมือสองตัดสินกันที่สภาพรถตัดสินกันเลขไมล์แท้ไม่แท้นะครับ ตัดสินคนขายรับประกันอะไรคุณบ้าง เรารับประกันให้คุณทุกประตูเลยนะครับ ว่าเลขไมล์แท้ มีใบรับประกันราคาซื้อคืนคุณ 100% นะครับ ภายในก็สวยนะครับ สะอาดสะอ้านนะฮะ น่าเป็นเจ้าของจริงๆเพื่อนๆฮะนะครับ รถเข้ามายังไม่ได้ล้างเลยยังได้ขนาดนี้สวยๆเลยเพื่อนๆฮะนะครับ ไม่เคยชนอย่างแน่นอนนะฮะสวยมาดูภายในด้านหลังกันนี่ครับประตูหลังกันนะครับ ใหญ่ไหมใหญ่นะกว้างไหมกว้างสะอาดไหมสะอาดนะฮะรักษาดีไหมรักษาดีอย่างแน่นอนเพื่อนๆฮะเจ้าของเดียวมือเดียวป้ายแดง เล่มทะเบียนครบเอกสารครบคู่มือครบ ป้ายแดง7กว่า7กว่าวันนี้เหลือ3กว่า 395,000 บาทนะครับนะด้านหลังก็ใหญ่โตมโหฬารได้รถสีดำได้เกียร์ธรรมดาได้รถนะครับที่ประหยัดน้ำมันศูนย์บริการเยอะอะไรถูกเครื่องทนนะครับผ่อนเดือนละนะครับ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับเพื่อนๆครับนะฮะคุ้มค่าเบาราคานะครับ ฝากไว้อีกหนึ่งคลิปดีๆนะครับกับรถคันนี้นะฮะนะครับ มือเดียวป้ายแดงออกห้างเลยเพื่อนๆนะครับนะฮะใครอยากได้รถกระบะดีๆมาเอาคันนี้ไปเลยเพื่อนๆครับนะฮะ Mazda BT-50 PRO 4 ประตูเกียร์ธรรมดานะครับ สวยดุเท่นะครับ ไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือนนะครับเพื่อนๆครับนะฮะขอบคุณที่ไว้ใจที่มั่นใจที่เชื่อใจนะครับดูรถไม่เป็นสามารถซื้อรถกับเราได้เลยนะครับด้วยประสบการณ์เรากว่า30 ปีเราซื้อขายรถมากว่า 30,000 คันและเราเป็นมืออาชีพทางด้าน รถยนต์มือสองอย่างแท้จริงนะครับฝากรถบ้านคุณ Chawalit ช่อง Chawalit Car ไว้ด้วยนะครับขอบคุณที่ไว้ใจที่เชื่อใจที่มั่นใจนะครับคลิปหน้ามีรถอะไรมาเสิร์ฟอีกรอดูกันนะครับ